สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำโตเกียวเบคอนชีสนะครับ แล้วก็โตเกียวไส้ไข่หมูสับนะครับ เป็นช่องทางจากออนไลน์นะครับ โตเกียวเบคอนชีสก็ชีสกันแบบยืดๆไปเลยนะครับ ได้รับความนิยมมากนะครับในช่องทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ยีแป้งกันก่อนเลยนะครับ ไข่เราจะใช้เป็นไข่นกกระทานะครับ ส่วนเบคอนเราทอดมาก่อนนะครับ ทอดมาก่อน ค่อยเอามาใส่โตเกียวนะครับ ที่เราใส่ซอสเพิ่มรสชาตินิดนึงนะครับ นี่นะครับเบคอน ใส่กันไปเต็มๆเลยนะครับ สามแผ่นเลยนะครับ เอาให้กัดไปตรงไหนก็เจอแต่เบคอนเลยนะครับ แล้วก็โรยหมูสับนิดนึงนะครับ ส่วนโตเกียวไส้ไข่หมูสับนี่ลูกค้าคอมเมนต์มาว่าขอแค่ซอส โตเกียวไข่หมูสับเราก็ใช้เป็นไข่นกกระทาเหมือนกันนะครับ มันจะให้ความอร่อยความมันมากกว่าไข่ไก่โดยทั่วไปนะครับ เรามาถึงขั้นตอนสำคัญเลยนะครับ การโรยชีสนะครับ นี่นะครับ ชีสเราก็ใส่แบบยั่วๆฉ่ำๆไปเลยนะครับ ครับ สังเกตว่าชีสตอนนี้ชีสของเรายืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มรสชาตินิดนึงนะครับ ใส่ซอสเป็นซอสพริกหรือซอสมะเขือก็ได้นะครับ แล้วก็โรยพริกไทยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการม้วนเลยนะครับ โตเกียวเบคอนชีสของเราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอไรเดอร์มารับของนะครับ นี่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโตเกียวไส้ไข่หมูสับนะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีสามอันนะครับเนี่ยยี่สิบบาท ขายในออนไลน์นะครับ แล้วก็เบคอนชีสเมื่อกี้นี่ อันละสี่สิบบาท ใครสนใจก็ ฝากกดติดตามช่องนนท์โตเกียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็ลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโตเกียว หน้าเด็ดๆ หน้าใหม่ๆมาเดี๋ยวเรามาลงคลิปให้ดูกันต่อนะครับ สวัสดีนะครับ